ก่อนนอนกำลังทา Cocon ค่ะ วันนี้ก็มีเทคนิคการเก็บรักษา Cocon นะคะ มาแนะนำสำหรับใครที่ซื้อ Cocon สารอาหารบำรุงผิวหน้าในรูปแป้งนะคะ ก็จะเห็นว่าในตลับเนี่ยเขาก็จะมีพัฟมาให้หนึ่งชิ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแผ่นพลาสติกอย่างนี้ค่ะ แผ่นพลาสติกเนี่ยห้ามทิ้งเลยนะคะ เพราะเวลาเราใช้ Cocon เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำแผ่นพลาสติกนะคะ มาวางบน Cocon อย่างนี้ แล้วก็ตามด้วยพัฟค่ะ แค่นี้ก็สามารถยืดอายุการใช้งานของ Cocon ได้ค่ะ เพราะว่า Cocon เนี่ยเขาไม่ได้ใส่สารคงสภาพใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะแยกพัฟกับเนื้อ Cocon ค่ะ เพื่อป้องกันความชื้น และเขาก็สามารถใช้ได้ทั้งกับพัฟที่ให้มานะคะ หรือใครจะใช้กับแปรงก็ได้ สำหรับส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยชอบใช้ Cocon กับแปรงมากเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าการได้วนๆเนื้อ Cocon นะคะ แล้วก็มาทาเนี่ยมันทั่วหน้าดี แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ แปรงเนี่ยเขาก็ไม่ได้กินเนื้อ Cocon เยอะด้วย และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปทา Cocon แล้วก็ไปนอนก่อนนะคะ